สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ Natta ก็สิพามาเบิ่งผักเนาะค่ะ ผักอ่ากะหล่ำปีฝรั่งเนาะค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกะหล่ำปีรูปหัวใจเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Natta สิพามาเบิ่งเนาะค่ะ เผลอแป๊บเดียวเนาะค่ะ ใบใหญ่กว่าหน้าเนาะ มาจ้ะ มาเบิ่งผักนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้ะ ผักใบบักใหญ่หนึ่งเบิ่งจ้ะ โอ้โห ใบใหญ่กว่าหน้าอีหลีเด้อจ้ะนี่ ใบบักใหญ่หนึ่ง เขียวงามว่าซั่นจ้ะ เบิ่ง ผักกะหล่ำปีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ หรืออันเขาเจ้าก็เอิ้นว่ากะหล่ำรูปหัวใจนะจ๊ะ ตัวอย่างมันเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตัวอย่างมันสิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ชื่อมันเนาะจ้ะ เนี่ยสิเป็นรูปหัวใจแบบนี้ คล้ายๆดอกไม้เนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มันกำลังห่อจ้ะ กำลังเริ่มห่อเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง อืม เขียวงามว่าซั่นจ้ะ ใบใหญ่กว่าหน้า Natta เบิ่งเนี่ย เนี่ย ใบตัวนี้ ใบใหญ่กว่าหน้า Natta อีหลี เนี่ยจ้ะ โอ้โห คือแบบจั่งใดล่ะ ดีใจจ้ะ ดีใจ ดีใจเพราะหยัง เพราะว่าปลูกแล้วมันได้ผลน่ะค่ะ แล้วก็สิได้กินไวๆนี่ Natta คิดว่าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่นมัน มันใหญ่ขนาดนี้แล้วได้กินแน่นอนเนาะค่ะเนาะ บ่ตายเนาะค่ะ ทุก ทุกทีเวลา Natta ปลูกผักน่ะ มันบ่ค่อยเป็นให้ บางทีก็อันนั้น เป็นแล้วมันก็อันนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นบางทีก็ได้กินแต่ใบบ่ได้กินหัวมันเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าพ้ออิหยังเหลืองๆอยู่ใต้ใบนี่จ้ะ เพลี้ยบ่รึอิหยัง บ่รู้ว่าอิหยังเหลืองๆใต้ใบ ออกล่ะ บ่แม่นเพลี้ยล่ะ มันคืออิหยังบุ นี่จ้ะ ใบใหญ่ใหญ่เบิ่ง โอ้โห งามงามจ้ะ สะออนเด้ เบิ่ง โอ้โห ใบโคตรใหญ่เลย Natta ก็เอาอันสกูตเตอร์ลูกชายเนาะจ้ะ มาใส่ <laughs> ไฮเทคบ่จ้ะ ไฮเทคบ่กระถาง กระถางผักนั่นไฮเทค ไฮเทค เอาใส่สกูตเตอร์เดี๋ยวลูกชายมาหายให้ <laughs> เบิ่ง งามงามจ้ะ เบิ่ง โอ้โห ต้นใหญ่สามต้นเนาะจ้ะนี่ สามต้น ต้นที่สามนี่น่าสิแยกใส่กระถางตัวอื่นเนาะค่ะ เพราะ Natta คิดว่าสองต้นนี่มันใกล้กันโพด มันใหญ่นะจ้ะ มันใหญ่มันเบียดกันนี่จ้ะ สองต้นเนี่ย เนี่ย ต้นนี่กับต้นนี่มันเบียดกันนะจ้ะ แล้วก็ต้นที่สามบัดนี้มันก็อยากใหญ่ แต่ว่าสองต้นมันงำ Natta ก็สิแยกตัวนี้ออกใส่กระถางอื่น เพราะให้อันเขาเจ้าเติบใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง Natta ดีใจ ภูมิใจจ้ะ ปลูกผักได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคค่ะ บ่เคยปลูกผักได้ผลแบบนี้จ้ะ <laughs> เนี่ยจากกระถางส่วนกระถางตัวนี้ก็อันกะหล่ำอันเดียวกันจ้ะเนี่ย งามเนาะจ้ะเนาะใบกำลังใหญ่เบิ่งติล่ะ ผักกะหล่ำปีฝรั่งเนาะค่ะเนาะหรือว่ากะหล่ำรูปหัวใจ อันนี้กระถางหนึ่งอันนี้ก็ผลงานลูกชายกับน้องหมาเล่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หักเลยบัดเนี่ยมองเนี่ย นะจ้ะ ตัวนี้ก็แม่นคือกันนี่ต้นนี้ แต่บ่รู้ว่าเป็นหยังใบมันคือจั่งเป็นสีนี่เนาะจ้ะเนาะ มันบ่เป็นสีเขียวมันออกคล้ายๆแบบน้ำตาลน้ำตาลแน่เนาะจ้ะเนาะ นั่นเพิ่งเลิกงานมาเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอ่า ต้นมะเขือม่วงเนาะค่ะนี่มะเขือม่วง บ่รู้ว่าสิเป็นไห้หรือบ่จ้ะนี่มันเฉาแล้วจ้ะนี่ มันเฉาแล้วนะก็รดน้ำซุมื้อเด้อจ้ะนี่นัดรดน้ำซุมื้อเนาะจ้ะมื้อใดฝนตกจั่งซี้ก็บ่ได้รดเนาะจ้ะเนาะ บางทีแฟนก็รดให้มารดให้เนาะจ้ะ บัดนี้นัดไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะกลับมานะก็มาแวะเบิ่งซุมื้อซุมื้อ อ่าถ้าฝนตกก็บ่ได้มาแวะเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ต้นนี้ก็ ต้นบักถั่วแปเนาะค่ะเนาะนี่บักถั่วแปหรือบักถั่วแปบฝรั่งนัดเอิ้นบักถั่วแปบฝรั่งมันสิแปๆนะคะรสชาติคือบักถั่วบ้านเราน่ะถั่วฝักถั่วฝักยาวบ้านเราน่ะค่ะ ประมาณนั้นเลยกรอบหวานจ้ะแซ่บจ้ะ เฮ็ดซุปบักแปบก็ได้จ้ะ ลูกชายกับอันน้องน้องอันน้องหมาเล่นยอดหักจ้ะพี่น้องมันก็เลยแห้งจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยจ้ะ มีลูกก็จั่งซี้ล่ะจ้าต้นไม้มันก็บ่ใหญ่จักเทื่อ <laughs> บัดนี้อันนี้ก็แตกยอดเนาะจ้ะนี่แตกยอดออกมานี่ บ่รู้ว่าสิเป็นให้รึบ่จ้ะถ้าลุ้นต่อไปจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็บักพริกเนาะค่ะกำลังงามเลยจ้ะนี่แตกกำลังงามอยู่เบิ่งเนี่ยหม้องนี้กำลังแตกเนาะจ้ะเนาะนี่ ได้กินอยู่ดอกจ้ะเบิ่งทรง ก็สิใหญ่ให้นัดอยู่ดอกจ้ะบักพริกเนี่ย เขียวงามงามจ้ะบักพริก ส่วนอันนี้ก็เป็น หอมเปรย์เนาะค่ะเนาะหอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งมันกำลังแตกเนาะค่ะตอนนั้นมันเป็นใบเหลืองเนาะจ้ะนัดตัดออกเนาะค่ะมันก็แตกมาใหม่อืม แตกมาก็กำลัง แต่บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เนาะจ้ะเนาะถ้าเบิ่งถ้าลุ้นต่อไป ส่วนตัวนี้ก็ใบอื่นก็เหลืองใบเหลืองตัวนั้นน่ะตัดออกแล้วแต่ตัวนี้บ่ทันได้ตัดออกอยู่มันยังเหลืองอยู่จ้ะแล้วก็มีสองใบนี่บ่รู้มันสิแตกให้รึบ่จ้ะก็ลุ้นๆเนาะจ้ะเนาะหอมเปรย์ ส่วนอันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะขึ้นฉ่ายกอใหญ่ๆนะคะ น่าสิให้เบิ่งรูปภาพอันนี้ อันนี้คือขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะ กอใหญ่แบบนี้ มันกำลังกอมันกำลังเริ่มใหญ่ค่ะกำลังใหญ่แต่ว่าเราก็ สิตัดไปกินตัดไปกินก็ตัดได้จ้ะมันสิได้แตกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อ่า Natta ยังบ่ทันได้เฮ็ดยำเฮ็ดอิหยังอยู่จ้ะ ก็เลยบ่ทันได้ตัดไปกินเนาะค่ะเนาะ ถ้าตัดนี่มันก็คงสิแตกอยู่จ้ะ แต่ว่า Natta รอให้มันกอใหญ่ๆกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่นบ้านเราก็กินเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ส่ำนี้นี่ ล้ำเบิดแล้วอยู่บ้านเรานี่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ต้มจืดใส่หยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ ใส่ยำ เนี่ยต้นนี้กำลังพอดีเลยนี่ ใบงามซ้ำ เขียวงามดีจ้ะเนี่ย ต้นขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง Natta ปลูก เอ่อ หกต้นค่ะ กะหล่ำปีก็หกต้น อย่างละหกต้นเนาะจ้ะเนาะ เขียวงามงามจ้ะ เบิ่ง Natta ก็พามาเบิ่งผักเนาะค่ะ Natta อ่า ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ ผักมันใบใหญ่แรงน่ะค่ะ หลังจากที่เราปลูกแล้วมันได้ผลน่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้กินเนาะค่ะเนาะ กำลังสิใหญ่ให้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใหญ่ใบใหญ่กว่าหน้าเนาะค่ะเนาะ รอลุ้นต่อไปเนาะค่ะ ตอนที่มันเป็นหัวแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว Natta สิรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ